สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาเที่ยวนะครับ หาพี่เพ็ญนะครับ ผม อยู่องครักษ์นะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ พี่น้องมาเบิ่งงัวนะครับไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวนะครับ ผมสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะครับพามาอัปเดตงัวนะครับ พี่น้องของงัวดีฟาร์มนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้
โอ้ยฝนตกทุกวันแฉะทุกวันค่ะ
<laughs>
ก็เรื่อยๆจ้ะ
ก็ยังเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้โหหายหายไป
หายกลัวกลัวโควิด
หลายเดือนแล้วมั้งครับ <laughs> โควิดด้วยนะครับห่างกันนานเลยนะครับ
<laughs> โควิดมา เป็นไงลูก
ช่วงนี้มีฟางแล้วนะครับอัด
มีค่ะมี
อ๋อ
ประมาณหกพันก้อน
โอ้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับฟางเตรียมไว้นะครับ ถึงปีไหมครับพี่หกพันนะครับ
ไม่ถึงต้องถ้ามีก็ต้องเอามาเพิ่มอีกอะจ้ะ
อ๋ออันนี้เป็นฟางนาปังป่ะครับ หรือนาปีครับ
หน้าปี
นาปีนะครับผมไปนะครับ ให้พี่พาเดินดูวัวนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ตัวเป็นสาวแล้วนะครับนี่
สาวท้องแล้วค่ะ
<laughs> ท้องกี่เดือนแล้วครับ
น่าจะผ่านสองเดือน
สองเดือนนะครับพี่น้อง
สองเดือนได้
ผสมพ่อไหนไปครับพี่
บอดเวย์ค่ะ
บอดเวนะครับ
แบงกัส
บอด แบงกัส
ของพรชัยอะจ้ะ
ของพรชัยนะครับ เป็นเป็นน้ำเชื้อนำเข้าครับ
น้ำเชื้อค่ะ น้ำเชื้อนำเข้า
อ๋ออู้มาตะกี้ยังเป็นสาวน้อยอยู่นะครับ ตอนนี้ใหญ่แล้วนะครับ พี่น้อง สวยนะครับ เดี๋ยว
ต้องขึ้นบนเนี่ย
<laughs> ไปนะครับอึบอึบ
เนี่ยออกใหม่จ้ะ
อ๋อ
เกิดใหม่ลูกอูโดสนอนอยู่นี่นอนอยู่นี่
อ๋อ ลูกบูโดสนะครับ
จ้า
ตัวผู้ตัวเมียครับพี่
ตัวผู้ค่ะ ลูกชาย
โอ้ได้ลูกไส้นะครับ พี่น้องบูโดสนะครับ
อูโดสอูโดส
บูโดสอืมก็แดดห้อนนะครับ พี่น้องหอบแดนะครับ อาการแม่ครับตัวไหนครับพี่
แม่นอนอยู่เนี่ยจ้ะ
อ๋อนี่นะครับ พี่น้องแม่นะครับอ๋อ
จะแฉะฝนตกทุกวันจะแฉะนิดนึง
<laughs> แฉะนะครับ พี่น้องฝนตก สวยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมีพอพันธุ์นำนะครับ ผู้ใดอยากได้เป็นพอพันธุ์นะครับอ่ะนะครับโอ้ช่วงนี้เอาเข้าคอกหมดแล้วเหรอครับพี่
เอาเข้าไม่หมดอะค่ะ แต่ก็เกือบหมดแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตากฝนมากๆ
นี่นะครับ
เดี๋ยวจะไม่สบายอีก
โอ้ช่วงนี้ฝนตกนะครับ พี่น้อง เป็นสาวเบิดแล้วนะครับพี่น้องรุ่นเนี่ย ตัวนี้ท้องยังครับพี่เหมือน
อันนี้ยังเล็กอยู่ยังไม่ท้องจ้ะ
อ๋อ
ยังยังยัง
นี่นะครับ
เนี่ยวัวสาวแต่ตัวนู้นท้อง
เขา อ๋ออันนี้งัวสาวนะพี่น้อง
วัวเด็กวัวเด็ก
ตัวเล่ก็สาวไหมครับ เล่นี่
จ้ะจ้ะยังยังไม่ท้องยังสาวอยู่
ยัง งัวสาวนะครับพี่น้อง หวานหลายนะครับ
หอบ
หอบนะครับพี่น้องหอบแด้นะครับ เออ
คนยังหอบเลยตอนเนี้ย
<laughs> อืม อันนี้ก็สาวไหมครับพี่
สาวจ้ะสาวอูโดสเหมือนกันลูกอูโดส
ลูกอูโดสนะครับ
แต่ว่าใส่แม่บีฟมาสเตอร์
อ๋อแม่เขาเป็นบีฟ
ใช่แม่เป็นบีฟมาสเตอร์จ้ะ
เลยออกมาแดง
ออกมาแดง
อ๋อ เงาหนาดีนะครับ
นอนไม่ลุกหรอก
<laughs> ลุกไหมลุกหน่อยเร็ว นี่นะพี่น้องโอ้
ตัวสาวแต่พร้อมผสมแล้วแหละแต่รอเป็นสัตว์
ครับ
ถ้าเป็นสัตว์ก็ใส่หลอดได้
อ๋อประมาณกี่ถึงขวบยังครับพี่
อันนี้น่าจะถึงแล้วค่ะ
โอ้พี่น้อง ก้น
รุ่นรุ่นตัวเหลืองอ่ะแหละ
ครับ
ตัวเหลืองที่ด้านหลัง
อ๋ อ
รุ่นรุ่นน่าจะเป็นพี่หน่อยนึง
ครับ น่าจะใกล้แล้วนะครับพี่น้องใกล้เป็นสัตว์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นสัตว์แล้วก็ผสมได้เลยเนี่ยในรุ่นเดียวกันเนี่ย
ครับ รุ่นไล่ๆกันหมดเลย
ใส่ใส่ชาโลเล่จะออกมาเป็นสีขาวเนี่ยแม่ชาโลเล่สีขาว
อ๋อครับ
แต่พอใส่บีทไปแต่เหมือนกันนะแต่ออกเป็นสีแดง
ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะพ่อตัวเดียวกัน
แต่ว่าสีจะ แตกต่างนะครับ
อันนี้จะสีไปทางแม่
ครับ สาวกำลัง ตันๆเลยนะครับ
เนี่ยลูกวากิวเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวไหนครับ
ตัวแดงยังไม่ได้ทำเขาเลยเนี่ย
ตัวนี้นะครับ
เนี่ยจ้ะ
ลูกว่ากิวนะครับพี่น้อง
แม่แบงกัส
แม่แบงกัดนะครับ ตัวผู้ตัวเมียครับพี่
ตัวเมียจ้ะ
ตัวเมียนะครับพี่น้องอ๋อ
อันนี้ใส่
ลูกหลอดนะครับพี่
ลูกหลอด
อ๋อ
น้ำเชื้ออันนี้ใส่บอดเวย์ใกล้จะคลอดแล้วเนี่ย
อ๋อ
แม่แบงกัสแต่ใส่ใส่หลอดบอดเวย์ของแบงกัสไป
ครับ
ใกล้แล้วก็เดือนเจ็ด
อ๋อ
เหลืออีกสี่ห้าหกเจ็ดเหลือเหลืออีกสองเดือน
อีกสองเดือนนะครับพี่น้องกับประมาณเจ็ดเดือน
ค่ะ ค่ะ นี่แม่บีท
อ๋อ
ที่ว่าลูกเขา
ขาวๆนู่นข้างหลังนู่นหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่จ้ะ
แม่แม่บีท
แม่บีทมาสเตอร์
อ๋อเป็นไล่นะพี่น้อง
ค่ะ
แบมีนปัตเตอร์นะครับไล่นะครับ
เลือดห้าสิบ
เลือด
แม่เขาเป็นลูกเป็นเลือดห้าสิบใส่กับแม่เขาเป็นบาร์มันบาร์มันเลือดร้อยนะแม่เขาอะ
ครับ ครับ
นี่ใส่บีทไปแม่เป็นบาร์มันแดง
ครับ
ออกมาเป็นลายลายลูกของเอลบาสามพันหนึ่ง
อ๋อ ครับ
นั่นแหละลูกลูกลูกพ่อ้ทับพ่อชาโลเล่ทับไป
โอ พ่อที่ฟาร์มนะครับ
ใช่ใช่
ได้สีขาวนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียครับพี่
ตัวเมียจ้ะ
อ๋อ ห่อนนะครับคุณนะ
นี่ห่วงลูก
อ๋อ อู้แม่ใหญ่นะครับตัวเนี้ย ใหญ่หนาครับ
ยาวยาวลูกยาว
ยาวด้วยนะครับ ยาวได้แม่นะครับไหล่กว้างนะครับ
แม่น่าจะแปดร้อยโลได้นะ
โอ้ตัวใหญ่มากครับ
ใช่
น่าจะได้มั่นมาเยอะนะครับเนี่ย
ใช่
เพราะแม่เขาเป็นเลือดร้อย
แม่เป็นเลือดร้อย
สวยนะครับคลอดได้นานยังครับพี่
น่าจะ น่าจะได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้โอ้หอบคักนะครับหอบ
เดือนหนึ่ง
กาดห่อน
อากาศร้อน
แต่ว่าน่าจะตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่ใหญ่
เพราะแม่แม่แม่เขาใหญ่นะครับลูกก็ได้ยาวดี เดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนนะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่นะครับ
ส่วนตัวนั้นจะ เป็นลูกนอบาทน่ะตัวเมีย
ข้างหลังนู่นนะครับ
นี่ค่ะนี่แม่ตัวนี้แม่หันหน้ามาหาเราเนี่ย
อ๋อแม่ตัวนี้
จ้ะ
โอ้อันนี้แม่นะครับพี่น้อง
นั่นน่ะออกออกไล่ๆกันไม่กี่วันกับตัวเนี้ย
อันนี้แม่นะพี่น้อง โอ้ หุ่นนะครับพี่น้อง
ตัวไล่ๆกัน
ลูกเขาหุ่นนะครับพี่น้องขาวๆทั้งหลังหุ่นนะครับ เป็นลูกนอบาทนะครับ
เลือดเจ็ดสิบห้า
เลือดเจ็ดสิบห้า
แม่เลือดห้าสิบ
อ๋อ
ลูกตัวเมียตัวนี้
โอ้สวยนะพี่น้อง
นั่นนะเขาจองเขาจองไว้ในท้องห้าหมื่นแต่ไม่ได้ปล่อย
ยาวมากนะพี่ โอ้โห
ด็อกเตอร์ก็มาจองห้าหมื่น
โอ้โห ถ้าห้าหมื่นนี่ถือว่าโคตรคุ้มนะครับ ดูแม่เขาตัวใหญ่นะครับเพราะแม่เขาเป็น
ตัวนี้ก็ท้องนอบาทอยู่ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ก็
ค่ะ
เดี๋ยวลงทั้งล่างนะพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็ท้องนอบาทนะท้องใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ใกล้จะคลอดแล้ว
แม่เขาใหญ่งามนะครับพี่น้องยาวพร้อมนะครับ โอ้ เดินล่อรุ่นครับ คอกนี่ สวยนะครับพี่น้อง หนารุ่นเลยนะครับเนี่ย แม่ใหญ่หนาดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแบงกัสเหรอครับ
แมงกัสจ้ะ
ช่วงนี้เข้าคอกหมดเลยนะครับพี่น้อง
พ่อแพะ
แฉะนะครับ หลายเลยนะครับพี่น้อง
โน่นโน่นลูก ที่เกิดใหม่อ่ะ
อ๋อ เมียเขาอยู่ข้างหลังนะครับ
ยังไม่เห็นใช่ไหมยังไม่เห็นใช่ไหม
ตอน
ม็อบม็อบมาเกิดยังยังเนาะ
ตอนนั้น
ยังไม่เกิด เกิดยังตัวนี้
เล็กๆอยู่หรือเปล่าครับตอนนั้นน่ะ ครั้งล่าสุดนะครับ
ใช่ใช่
ไม่แน่ใจ น่าจะคลอดได้ไม่นานนะครับ
ใช่
นี่นะครับพี่น้อง บามันนะครับพี่
แต่ตัวนี้มายังไม่เจอเนาะ
ครับยางยางตัวนี้ยางครับ
เกิดใหม่เกิดใหม่นี่แม่เขา
อันนี้แม่เขาอยู่ข้างหลังหุ่นนะครับ พี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สี่หรือห้าครับพี่
ตัวที่สี่
สี่นะครับ
ตัวที่สี่ตัวที่สี่
ตัว พี่ตัวนี้ก็มีคนมาให้เยอะแล้วนะครับพี่ก็เป็นพี่สาวนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นลูกตัวไหนครับพี่
สี่หกหก
เอส เค สี่หกหก นะครับพี่น้อง
ใช่ใช่พ่อตัวเดียวกันกับพี่สาว
โอ้พอเดียวกันนะครับ กับใหญ่เพิ่น แม่เพิ่นนะครับ พี่น้อง อู้
จะเล็กหน่อย
ดีนะครับพี่น้องนี่นะครับ ผลงานมาดีนะครับ เพราะว่าตอนผมมาเห็นพี่ตัวนี้ตอนแรกๆก็น่าจะโตกว่านี้นิดหน่อย
ค่ะ
นะครับ ตอนนั้นผมมานะครับ น่าจะอายุไล่ๆกันนี่แหละครับ
มาที่ลูกมาออกมา
ออกมาดูตัวหน่อยเร็ว
ออกมาเร็ว
โอ้
มาลูกมา
แดงโบดเข้มเลยนะครับพี่น้อง
มาเร็ว ไม่ยอมออก
<laughs>
มาลูกมา ไป
กลัวผมหรือเปล่าครับ เอ้ย
ตัวหรอกเชื่อง มาลูกมา
โอ้พี่น้อง แข้งขานะครับ
เชื่อง
ยาวนะพี่น้อง
จะได้สามเดือน ได้แล้ว
สามเดือนแล้วนะครับ
ฝนตกแล้วจะไม่กินไม่ค่อยเต็มที่
<laughs> ครับ มันก็ดีแฉะเนี่ยนะครับพี่น้อง อู้ให้ลูกงามนะครับแม่นี่ หลังแตกเลยนะครับ มีคน มาให้ราคายังครับพี่
มีตอนตอนอยู่ในท้องเขาบอกว่าถ้าคลอดมาให้แปดหมื่น
หย่านมมานะครับ
แต่ ใช่แต่ตอนนั้นมีคนเขามาบอกว่าให้หลักแสนแหละตัวเนี้ย
อ๋อ เพราะเขาเห็นพี่ไปแล้วนะครับ
แสน จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าพี่เขาก็ ใหญ่ใหญ่มากนะครับ ก็พ่อเดียวกันด้วยนะครับ
พ่อเดียวกันแต่น้องน้องจะดูสวยกว่า
พ่อเดียวกันแม่เดียวกัน อ๋อ นี่ต้องถามคนเลี้ยงนะครับ เพราะคนเลี้ยงเห็นมาตั้งแต่เด็กนะครับ ช่วงนี้เหลือเหลือเยอะไหมครับพี่
ก็ ก็ปล่อยไปไม่เท่าไหร่นะคะ
ครับ
ก็เหลือก็เหลือ ก็จะร่วมสองร้อยเหมือนเดิมแหละ
อ๋อ
แต่แต่สองร้อยเพราะวันนั้นเอาเข้ามาเพิ่มอีกสิบสาม
อ๋อ ครับ
ลูกข้างหน้า
นี่นะครับ พี่น้องผมให้เบิ้งลูกผสมนะครับ งามนะครับเนี่ย ลูกผสมเล่หรือเปล่าครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้เอ่อแม่เป็นบาร์มัน
ครับ
พ่อเป็นชาโลเล่
ครับ
พ่อเป็นชาโลเล่เนี่ยนะแม่เขาสีขาวน่ะ
ครับโอ
เนี่ยสีขาวคัดรวมไว้
้
แต่ใส่ชาโลเล่ตัวข้างหน้า
ครับ
ชาโลเล่แต่ว่าแม่เขาเป็นบาร์มันเลือดห้าสิบก็เลยออกมาอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่นี่ก็จะทำเป็นเป็นวัวเนื้อเลยนะครับ
ใช่ใช่
เป็นสายเนื้อเลยนะครับ พี่น้องก็คือ ยืนบนหลักความเป็นจริงนะครับ นี่นะครับโอ้สวยนะครับ
โหนกจะไม่ใหญ่เหมือนกับ ถ้าเป็นบาร์มันชนกันเลยมันจะโหนกใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
อ๋อครับครับ
อันนี้
อันนี้มันจะไม่ไม่มีตะโหนกนะครับหรือถ้าเป็นลูกผสมก็จะมีนิดๆนะครับ
อ่า ใช่ใช่ อันนี้ก็ลูกหลอด อันนี้เป็นตัวผู้
ครับ
ลูกอูโดสอันนี้เป็นนอบาทตัวเมีย
อ๋อโอ้ลูกหลอดหลายนะพี่น้อง
จะจะผอมหน่อยเพราะว่าฝนตกด้วยแล้วแม่ลูกดูดนม
ครับ ตัวนี้แหละครับพี่ หนามากเลยนะครับเนี่ย
นู่นแม่เขาตัวนู้น
ลูก อ๋อ
อันนี้ลูกของพี่นะ
ครับ
ตัวข้างหน้าน่ะ
ครับ
พ่อเอาตัวข้างหน้าเห็นไหมให้ลูกสวยไหมโบ๊ทด้วยตัวเมียด้วยดูดู
สวยครับ พ่อตัวตัวแดงเหรอครับ หรือว่าตัว
ตัวแดงลูกสี่ห้าศูนย์น่ะ
อ๋อ
เนี่ย พ่อตัวแดงเนี่ยลูกมันตัวแรกเนี่ย
ครับ ที่ว่า
มัด
ลูกแม่นี้หรือเปล่าครับ พ่อมัน ใช่ไหมครับ
พ่อมัน
อ๋อ มันมีตัวผู้ตัวหนึ่งตอนนั้นน่ะใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกอีกแม่แม่เขาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แม่เขาปล่อยไปแล้ว
อ๋อ
เนี่ย ให้ลูก
อู้ให้ลูกงามนะครับ แดงโบดนะครับ
เนี่ย แม่ตัวเนี้ย
อ๋อสวยนะครับ พี่น้อง แม่เป็นหัวโล้นแดงนะครับคุณเดี๋ยวฟังทั้งคุณนะครับ
อืมแม่แม่หัวโล้นมาตั้งแต่เกิด
ครับ
ลูกก็น่าจะโล้นเนี่ยไม่มีขึ้นเลย
อ๋อ
หิว
หิวแล้วนะครับสิได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอพระเอกอยู่นะครับ <laughs>
<laughs> นี่เกิดใหม่เนี่ย นี่นี่ก็ลูกตัว
อ๋อ
พ่อเดือตัวเดียวตัวนี้แต่ว่าแม่เขาเป็น แม่ตัวไหนล่ะ
เดี๋ยวนะครับ พ่อเดียวกันกับตัวบางนึงนี่นะครับ
แม่เป็น
แม่เป็นแบงกัสเหรอครับ
แม่เป็นแบงกัสนี่ไงแม่ยืนอยู่นี่ไง
ตัวไหนครับตัวนี้ อ๋อนี่นะครับ แม่เขา
เนี่ย ตัว พ่อตัวที่อยู่หน้าบ้านไอ้บาร์มันน่ะทับ
ครับ
เนี่ยออกลูกมาเนี่ย
อ๋อ
เป็นตัวเมียเหมือนกัน วัวสาวพี่ไม่รู้ว่า
มันทับกันตอนไหน
ใช่ไม่รู้ว่าทับกันตอนไหนเขายังเด็กๆอยู่ไงก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกมันอีกแล้ว
<laughs> อ๋อ
แต่แม่ก็สวยนะ
สวยครับ แม่สวยมากนะครับ
ลูกเนี่ย มีลูกแล้วก็ยังไม่ผอมเลยเพราะว่า
ครับ
เขากินสมบูรณ์
อ๋อ โอ้สวยนะครับแม่สวยหนาเป็นว่าแม่สาวนะครับพี่น้อง เสน่ห์นะครับพี่น้องเสน่ห์ของว่าลูกผสมนะครับนี่นะครับพี่น้อง ท่านผู้ใดจำได้นะครับเนี่ยโอ้เป็นสาวแล้วนะครับ
ลุกสิ จำเขาได้ไหม
คิดฮอดนะครับพี่น้อง
สาวแล้ว
เป็นสาวใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง เก็บเงินไว้ได้จักเทีย <laughs> โอ้
นี่ รุ่นรุ่นเขาเนี่ย
โอ้สีงาม
อันนี้จะเป็นรุ่นน้อง
นี่นะครับ ผมชอบสีมันสวยดี
นะ
ครับแล้วมันหนามันยาวด้วยตัวเนี้ย
เนื้อดูดิเนื้อหนัง
ครับ
ตัน
เก็บเงินได้ใครมาขอเฮียไหมนะครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับรุ่นรุ่นของเขานะครับเนี่ยเห็นแต่ท้าย
ยังไม่ได้ทำเขาเลยรุ่นเนี้ย
อืม อู้หลายตัวครับตัวนี้หรือเปล่าพี่ที่ว่ามาดีที่สุดอะครับ
บางทีก็จำไม่ได้ ใช่ใช่อ่าดูลูกสิลูกลูกสิ
เพราะผมเห็นตั้งแต่น้อยๆนะพี่น้องตัวนี้เป็นงัวผูที่ว่า
อืม
แข้งขาหนานะครับพี่น้องลำตัวหนานะครับ
ลูกลูกลูก
เป็นลูกพ่อไหนครับพี่
ลูกหลอด
ลูกหลอด
ลูกปิงจ้ะลูกปิง
ลูกปิงนะครับพี่น้องเป็นที่เด็ดนะครับตัวนี้
ลูก
ที่เด็ดของ ฟาร์มนะครับเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ต่อไปเลยนะครับพี่น้องตัวนี้
เพิ่งจะหัดขึ้น
อ๋อหัดขึ้นแล้วนะครับ
ลูก
อู้นี่
หัดขึ้นแล้วหัดขึ้นแล้ว
หนาใหญ่อีหลีนะพี่น้อง
ขวบนิด
อายุขวบนิดๆนะครับพี่น้อง
ๆขวบขวบเดือนสองเดือนประมาณนี้จ้ะ
อ๋อประมาณสิบสามสิบสี่เดือนนะครับ อู้แต่ว่าใหญ่นะครับเนี่ย เริ่มมาแล้วนะครับพี่น้องมากวดล่างแล้ว
แม่เขาตัวที่ว่าเขาจองลูกในท้องห้าหมื่นอ่ะ
อ๋อข้อข้างหน้า
เออ แต่ตัวนี่คือลูกลูกตัวแรกของเขา
กลางๆนู่นเลยนะครับ อู
ตัวผู้ลูกปิงแล้วพอตัวที่สองใส่นอบาทไปก็ได้ลูกสาว
้
แม่ตัวนั้นละจ้ะ
ครับ แม่เขา เลือดผสมด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วสายยายเขาก็เป็นเลือดร้อย ประมาณเลือดร้อยนะครับ โอ้เง่านะพี่น้อง ตัวนี้เลือด เจ็ดสิบห้าไหมพี่
เจ็ดสิบห้า
เลือดเจ็ดสิบห้านะครับเนี่ย สวยนะครับ ตัวนี้เฮียน่าจะหวงนะครับ
ทีนี้เอาไว้ต่อ
<laughs> เอาไว้ต่อยอด
ไว้ไว้ต่อกับตัว พ่อตัวที่สามขวบกว่าน่ะ
นี่นะครับพี่น้อง
กลัวกลัวจะมาทับลูก
เอาไว้ควายสายนะครับ เอาไว้แท่น พอพันธุ์นะครับพี่น้อง
แล้วตัวนี้เป็นเป็นเป็นวัวสาว เนี่ย
ครับ
วัวสาวหลอดที่จำไม่ได้แต่เป็นหลอดไม่น่าไม่ใช่ของหลวงน่าจะเป็นของเยนวาแหละ
ครับ
เนี่ยพ่อตัวตัวน้อยในต่างทับออกมาลูกตัวผู้สวยเลย
อ๋อ
เนี่ย
โอ้ออกมา
เป็นสีดำ
สีดำนะพี่น้อง แล้วขนแดงๆนี่มันจะหลุดไหมพี่
หลุดหลุดเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีดำหมดเลยจ้ะ
อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง
เนี่ยลูกตัวเมียหมดเลยเนี่ยเยอะ
โอ้ ชุดนี้เป็นลูกเขาหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตัวเมียหมดเลย
แสดงว่าให้ลูกมาทางตัวเมียหลายนะครับ โอ้ อากาศดีนะพี่น้อง บ่ได้มาโดนนะครับ
วันนี้อากาศ
อากาศดีนะพี่
เวลานี้ดี แต่ตอน
<laughs> วันหนึ่งเดี๋ยวฮ้อนคักนะครับ
ตอนกลางวันหอบ
นี่นะพี่น้อง ตอนนั้นผมมายังคลอดได้ไม่นานนะครับ
ลูก ลูกตัวไหนเนี่ย ตัว อ้าว อ๋อแม่เขาตัวนั้น
อืม นี่แหละครับ
ไม่ไม่ตัวขาวที่เดินไป
อ๋อ
อันนี้ออกเกิดใหม่ นอนเวลา ตัวเมียเหมือนกัน
นี่นะครับ โอ้ นี่ก็เป็น
รุ่นรุ่นเล็กก็เยอะรุ่นเล็กเยอะเดี๋ยวตัวเมียทั้งนั้นเลย
ครับ อ๋อ อ๋อ โอ้ นี่ครับเมียเขา นี่นี่ครับ
นี่
ห่วงลูกนะครับ
อันนี้ก็วัวสาว
นี่งัวสาวนะพี่น้อง น่าจะขวบไหมพี่
เอ่อหลอด ได้ได้ผลได้
นี่นะครับ โอ้ เป็นลูกผสมนะครับพี่น้อง สูงยาวดีนะครับ นี่นะครับให้เบิ้งแม่ลูกนะครับ ลูกเขากับตัวข้างหน้านะครับ ตัวขาวๆข้างหน้านะครับ แม่เขายาวนะพี่นะ
ยาว
สวย
ได้ห้าสิบ แม่เป็นบาร์มัน
โอ้ นี่นะครับพี่น้อง แม่เป็นบามันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น มันเล่นะครับพี่น้อง เลือดห้าสิบนะครับ อันนี้รุ่นลูก รุ่นลูกก็น่าเจ็ดสิบห้าไหมพี่
เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้านะครับนี่ <laughs>
อ่ะแล้วตัวนี้ลูกตัวไหนอะเต๋อ นะ
นี่นะครับพี่น้อง โอ้อากาศนะครับครึ้มมาแล้วนะครับเนี่ย
เป็นเทาๆ อ้าว ตอนขนปุยปุยอะเหรอ อันนี้นี่เขาเปลี่ยนขนแล้วเหรอ ฮะหนูเปลี่ยนขนแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
อ๋อ
นี่นะครับพี่น้อง พ่อตัวนี้หรือเปล่าครับ
ใช่
สีคล้ายๆกันเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวพามาเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง โอ้นี่นะครับ การจ่ายลูกนะครับ
ปล่อยตัวเมีย
ลุกหน่อยเร็ว
รักเนี่ยรัก
<laughs>
ปล่อยให้อยู่กับตัวเมียเนี่ยเอาตัวเมียตัวนี้มาให้ครับ
โอ้อู้ใหญ่นะครับพี่น้อง เขาสายไหนครับพี่แม่เขา
ยายเป็นชาโลเล่
ครับ
เลือดร้อย
อ๋อ
แม่เป็น บาร์มันรุ่น เอส เค สองสี่ห้า
ครับ
แม่เขาอะ
ครับ
แล้วก็ ใส่รัดเข้าไป ก็กลับไขว้กันไปไขว้กันมา
อ๋อ ครับ
มันก็น่าจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าพี่คิดว่านะ
ครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะเพราะว่ามันใหญ่นะครับ
ใช่ ใช่แล้วก็เขาทนร้อนได้ดีไงพี่ก็เลย
ครับ เพราะ
กินเหมือนตัวเมียเลยนะไม่ได้กินอาหารดีเลยนะแต่ว่าโครงสร้างเขามัน
อ๋อ
กล้ามเนื้ออะไรของเขาเนี่ยเหมือนกับวัวขุนเลยอ่ะ
ครับเพราะว่าน่าน่าจะได้จากยายมาด้วยนะครับ
ได้ยายได้จากยาย
เพราะบามั่นนะครับ
ยายเป็นชาโลเล่
อ๋อยายเป็นชาโลเล่
แม่เป็นบาร์มันบาร์มันก็เลือดห้าสิบเนาะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ใส่ชาโลเล่เข้าไปอีก
ก็เลย
ก็ได้เจ็ดสิบห้า
ได้ทั้ง
ไขว้ไปไขว้มา
ครับได้ทั้งมั่นนะครับเรื่องกล้ามเนื้อ
ได้ทั้งเล่
นะครับพี่น้องแล้วก็มาได้เล่อีกนะครับ
จะสูงหน่อยนึง
แต่ว่า ถ้าหุ่นอย่างนี้เข้าขุนนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
ใช่ใช่ลูกเขาสามสิบอยู่ข้างหลังเฉพาะตัวผู้อ่ะเกือบสามสิบยี่สิบกว่าคือลูกเขาหมดเลย
โอ้ ครับ
ตัวเมีย รุ่นรุ่นแรกลูกเขาอ่ะจะอยู่ด้านนู้นตัวผู้ประมาณเกือบสามสิบ
ครับ
ตัวเมียก็เยอะลูกเขา
อ๋อ
รุ่นสองยังยังไม่ยังไม่คลอด
อ๋อ
ยังไม่เกิดเกิดรุ่นแรก
เดี๋ยวผมพายางเบิ่งข้างหลังนะครับใหญ่งามนะครับตัวนี้มีคนมา ถาม
เขาจะเอาไปคุณ
ถามหลายนะครับพี่น้องถามเสียไปคุ้มฝูงหลายนะครับ อ่า
หวงลูก
ห่วงลูกนะครับ เข้าว่าได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวได้นะผมอ้อมไปข้างหลังนะครับที่พามาเบิ่งท้ายนะครับ
นี่นางนี่หวงลูกไล่คนเลย เยอะ
นี่นะพี่น้อง กระดูกแข้งขาใหญ่คักนะครับตัวนี้ พันธุกรรมนะครับพี่น้อง มีคนมาถามหลายนะครับนี่อยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ อู้ ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เป็นฟาร์มที่เลี้ยงแบบ ยืนโล่งนะครับพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บ่เคยปล่อยบ่เคยตัดหญ้าเขียวให้กินนะครับพี่น้อง มีแต่ฟางกับหัวอาหารที่ผสมเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกคลิปนึงนะครับพี่น้อง ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นให้นะครับพี่น้องเพื่อผู้ใดอยากได้ความรู้นะครับอยากสอบถามนะครับเกี่ยวกับงัวนะครับ ไปนะครับ